จงเลี้ยงพ่อแม่เวลาที่ท่านมีชีวิต ดีกว่าคิดกราบไหว้เวลาตาย ท่านทั้งหลายคงเคยได้ฟังเรื่องเล่าในทำนองที่ว่า มีลูก นำอาหารน้ำไปให้กับพ่อกับแม่ ตอนที่ท่านอยู่ในโลง พร้อมกับเคาะดังๆเบาๆบอกคุณพ่อคุณแม่ตื่นขึ้นมากินข้าวตื่นขึ้นมาฟังพระสวด เรื่องราวเหล่านี้แหละท่านทั้งหลายเป็นอนุสติเตือนเราทั้งหลายว่า เราจะไม่ทำเช่นนั้น ท่านทั้งหลาย หน้าที่ของพ่อแม่มีมากมายเกินกว่าจะกล่าวอ้าง แล้วหน้าที่ของบุตรล่ะท่านทั้งหลาย ลองนึกตามอาตมาภาพดู เราเข้าไปอยู่ในท้องแม่เก้าเดือนมีแม่คนไหนที่บอกลูกไหมว่าได้เวลาแล้วนะลูกจ่ายค่าเช่าท้องแม่มา ท่านทั้งหลายลองคิดดูหากท่านเช่าบ้านอยู่ค้างค่าเช่าสักสามเดือนเขาคงไล่เราออกเหมือนหมูเหมือนหมาแต่ไม่มีแม่คนใด เก็บค่าเช่าท้องลูกแม้แต่คนเดียว แล้วนึกภาพอีกสักอย่างท่านทั้งหลายเมื่ออุ้มท้อง อาตมาภาพเคยได้ฟังเรื่องเล่าจากคุณโยมมาบอกว่าท้องที่คุณแม่อุ้มเนี่ยหนักประมาณสิบห้ากิโล หากยกแค่วันสองวันคงพอไหวแต่นี่คุณแม่ต้องยกถึง เก้าเดือนเต็ม ไม่มีแม่คนไหนเหนื่อยแล้วเอาแขวนไว้ข้างฝาก่อนค่อยเอามาอุ้มใหม่ และท่านทั้งหลายลองนึกตามดูอีกว่า วันที่แม่ไปคลอด มีแม่คนไหนไหมเดินเข้าห้องคลอดยิ้มหัวเราะมีความสุข ฉันจะออกลูกหัวเราะอยู่คนเดียวไม่มีท่านทั้งหลาย เป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นี่แหละท่านทั้งหลายท่านจึงบอกว่า พ่อแม่นี่มีหน้าที่หลายอย่างมีคำบอกไว้ว่าพ่อแม่คือพรหมพ่อแม่คืออรหันต์พ่อแม่คือผู้สร้างพ่อแม่คือผู้ให้พ่อแม่คือผู้ห่มพ่อแม่คือผู้รักษา นี่คือหน้าที่ของพ่อแม่แล้วหน้าที่ของบุตรและท่านทั้งหลาย ต้องทำสิ่งใด ท่านจึงบอกเป็นคำสั้นๆไว้ว่า จงเลี้ยงพ่อแม่เวลาท่านมีชีวิต ดีกว่าคิดกราบไหว้เวลาตาย เจริญพร